สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายครับ โอ้ มื้อนี้บรรยากาศออกไปทางนอกบ่ได้เลยครับ เมื่อคืนฝนตกอย่างแฮงเลยพี่น้องนะครับ ก็เลยกล้วยหลังบ้านหักปึ๊ดนะครับ ก็เลยสิเอามาซอยให้มันละเอียดละเอียด ไปหยำข้าวเปียกนะครับ ข้าวปายแล้วก็หำให้เป็ดบาบารี่นะครับ ให้ไก่แน่ ให้ห่านแน่ พี่น้องครับ ชีวิตคนเฮาก็จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะครับ นะครับ มันก็ต้องต่อสู้วิถีตามวิถีไปนะครับ อย่าท้อเด้อพี่น้องเด้อนะครับ หลายๆ คนก็ฮ้องหาฟ้าหาฝน เมื่อวานนี่ตกคักตกแน่นะครับ คาดว่าน่าจะทั่วถึงนะครับ ก็อาจจะมีบางส่วนที่บ่ทั่วถึง ก็รอนะครับ แต่มื้อนี้ก็ตกมาน้อยอีกแล้วนะครับ แล้วก็คงสิตกไปเรื่อยๆ อยู่ในช่วงนี้นะครับ ก็ <coughs> เป็นช่วงฤดูกาลเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ ฤดูกาลปลูกพืชผลทางการเกษตรนะครับ อย่างใดก็ยังอยู่ในมาตรการพี่น้องครับ ช่วงนี้โควิดนี่บ่อยากพากเลยนะครับ มื้อนี้ 5,000 กว่าราย แล้วก็มีพี่น้องเฮาบางส่วนจากแคมป์กลับบ้านกลับซองก็เอาละนะครับ เพิ่นสิกลับด้วยวิธีใดก็บ่ว่ากันละ เพราะทุกคนก็อยู่ก็อดอยากนะครับ ทุกคนอยู่ก็ลำบาก ก็เมื่อกลับมาแล้วครับพี่น้องครับ ฝากเนาะ ดูแลเจ้าของนะครับ ห่างไกลนะครับ ใส่แมสนะครับ แล้วก็ล้างมือดุๆ พี่น้องครับ ล้างมือบ่อยๆ แล้วก็ไปลงทะเบียนฉีดวัคซีนนะครับ ถ้าบ่มั่นใจก็ไปวัดอุณหภูมิ ตรวจสุขภาพกัน เจาะเลือดกันเนาะครับเนาะ สิได้ปลอดภัย มันบ่มีผู้ใดซอยเฮาดอกพี่น้องครับ เฮาก็ต้องซอยตัวเอง เฮานึกถึงคนที่เรารักและรักเรา เฮานึกถึงคนที่ห่วง และก็ห่วงเฮาพี่น้องครับ ก็อยากให้ต่อสู้กันไปเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้นะครับ เมื่อมันเกิดมาแล้วนะครับ แล้วมันก็เกิดมาพร้อมกับความเป็นอยู่ที่ลำบากนะครับ บางคนก็ว่า หากินหัวมึงเอ้ย โควิดมาติดก็ตาย คันย้านโควิดติดก็สิอดตาย ลูกหลานก็สิอดตาย เอาจั่งใด เสี่ยงมันไปนะครับ คันบ่ติดก็รอดนะครับ ได้ทำมาหากินไป แต่ว่ามันก็หนุ่มบ้านทุ่งก็บ่มีความรู้สึกที่จะอิหยังผู้ใดล่ะ แต่ว่าก็อยากให้ดูแลตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ดูแลตัวเอง ก็เป็นห่วงกันครับ เพราะว่าตอนนี้พี่น้องเฮากลับบ้านกลับซอง ไอ้ที่เป็นก็เหมือนมันจะเพิ่มขึ้นทุกมื้อทุกมื้อนะครับ เหมือนมันจะเพิ่มขึ้นทุกมื้อทุกมื้อ มันสิเพิ่มส่ำใดเฮาบ่ฮู้นะครับ ก็อยากจะให้พี่น้องเฮาระมัดระวัง ระลึกถึงเสมอว่าคนอื่นที่ไม่ใช่เราติดโควิดนะครับ ป้องกันปั๊บเลยนะครับ ใส่แนวตันดังนะครับ ใส่เรื่องของหน้ากากอนามัย สวมใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือดุๆ พี่น้องครับ ล้างมือดุๆ บ่จำเป็นก็จะไปอยู่ใกล้ไปโฮมกันหลาย บางหม่องยังม่วนกุบทีบกินเหล้ากินเบียร์อยู่เลย หากินหัวมึงเอ้ย บางเทื่อเห็นกับมันแข้วเนาะ มันสิตาย มัน สิพอตายบ่บ่ได้กินเหล้ากินยาเนี่ยนะครับบางเทื่อก็อดโมโหบ่ได้แต่ก็ว่าเฮ็ดจังไดมันอยากเนาะมันก็สิตายบางเทื่อบางคนบ่ได้กินเหล้ากินยา มันก็สิตายก่อนโควิดเอ้าตายมันตาย นะครับถ้างั้นเฮ็ดใดได้ก็ต้องป้องกันตัวเองแต่ว่าในเรื่องของการดื่มการกินบางเทื่อกินแล้วเมามันเบิดสติที่บัดเนี่ยสติบ่มีมันก็การป้องกันตัวก็ บางเทื่อก็บ่ฮู้ยามก็บ่ได้ป้องกันตัวก็เฮ็ดให้ลำบากลำบนไป ก็เป็นห่วงกันอยู่นะครับชีวิตก็ต้องทำมาหากินก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องเขานะครับ อยู่กันไป นะครับสู้กันไป มันก็สิเฮ็ดจังไดได้แต่ก็อย่าลืมครับในเรื่องของการป้องกันตัวเองพี่น้องครับ3มาตรการกับ1ความเข้มงวดนะครับ อยู่ห่างล้างมือนะครับแล้วก็ สวมหน้ากากอนามัยไปลงทะเบียนหาวิธีลงทะเบียนฉีดยาบางคนก็ลงแต่โดนเอาบ่ได้ฉีดเอาหน้ามันยังดีกว่าบ่ลงนะครับช่วงที่ยังไม่ได้ฉีดก็ดูแลป้องกันตัวเอง สิไปใดในที่ชุมชนก็มันจำเป็นที่ต้องไป นะครับ ก็ถือว่า มันจะต้องต่อสู้กันกลับมาบ้านมาซองก็ดีแล้วครับครอบครัวอบอุ่นนะครับเป็นอหยังไปที่ได้มีคนดูแลเป็นคนห่วงใจแต่กันนั่นแหละครับมันก็เป็นในช่วงของ มันบ่แม่นโรคสังคมรังเกียจหรอกครับมันเป็นโรคของโลก โลกของคนทั้งโลกรังเกียจแต่มันก็ปฏิเสธบ่ได้เพราะว่าคนเป็นบางเทื่อคนติดมันก็บ่เจตนามัน ลอยเอาเนาะเอาเนาะมันน้ำอากาศมันเป็นไวรัสเขาก็บ่ฮู้เนาะบ่ได้ขี้สร้างดูดยามาพี่น้องครับ ก็ให้ระมัดระวังตัวเองเป็นห่วงแห้งๆนะครับ ก็ยังอยู่กับวิถีบ้านๆนะครับกับผมหนุ่มบ้านทุ่งกับช่อง YouTube สัมมปิดแถวทะนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Facebook นะครับ Facebook ของหนุ่มบ้านทุ่งกับรัฐวัฒน์กรุ๊ปนะครับพอดีหมู่เต็มบ่สามารถแอดรับหมู่ได้ก็ฝากกดติดตามเนาะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับก็ หายไปโดนนะครับในเรื่องของการบันทึก นะครับทำคลิปวิดีโอนะครับก็จะเฝ้าจมเฝ้าเบื่อเฝ้า รำคาญกันเด้อนะครับก็บ่มีหยังก็เป็นห่วง มื้อนี้ก็ มาเบิ่งกระต่ายนะครับมาเบิ่งห่านห้องอากะอากอยู่พุ่นนะครับแล้วก็เป็ดไก่เนี่ยเฝ้าเขาให้ไก่ละนี่ยัง เวลา ประมาณ 2:30 นพี่น้องแต่มันคืบบางหันฝนตกแล้วล่ะ นะครับก็ต้องดูแลเฝ้าเอาเขาให้ไก่มันยังไงเลี้ยงมาแล้วพี่น้องครับเลี้ยงมาแล้วบางเทื่อก็เป็นอาหารให้เขา นะครับเป็นอาหารให้เขาจังได นะครับมันก็ต้องดูแลกันไป <coughs> นะครับ มัน เลี้ยงมาแล้วนะครับบางเทื่อมันก็เป็นอาหารให้เขาก่อนนั้นสิเป็นอาหารให้เขาหรือว่าเป็นก็แล้วแต่ละเขาเลี้ยงเขาแล้วเขาก็ต้องดูแลรับผิดชอบเขาพี่น้องครับเฮ็ดอย่างมากก็ต้องรับผิดชอบนะครับอย่าไปโทษกูโทษมึงเด้อพี่น้องเด้ออย่าไปโทษว่าผู้นั้นเป็นจังซี่รัฐบาลเป็นจังซั่นสร้างเพิ่นต่อครับนะครับเฮาดูแลป้องกันตัวเองถ้าเกิดรัฐบาลเพิ่นซอยเต็มที่จังไดก็ถ้าเกิดเฮาบ่ดูแลตัวเองนะครับบ่รับผิดชอบต่อตัวเองก็คือเก่านั่นแหละครับอัตหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนเนาะนะครับให้พี่น้องมีความสุขนะครับเป็นกำลังใจ ให้กันพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตภารกิจเดี๋ยวสิไปเอา ข้าวเปียกเข้าไปเนาะ แล้วก็ หำ มาหยำเขา ให้ ไก่ให้กาให้เป็ดให้ห่านก่อนนะพี่น้องครับ สู้ครับพี่น้องครับ สู้เป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วก็พ้อกันใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ